บริษัท TB micro จำกัด จุดประกายเริ่มต้นธุรกิจโดยคุณทัชชัยบริสุทธิ์สุดยอดนักธุรกิจเงินล้านซึ่งมากด้วยประสบการณ์ การันตีความสำเร็จมากมายมีชื่อเสียงระดับแนวหน้าของเมืองไทยผู้มีวิสัยทัศน์สร้างธุรกิจแห่งการให้แบ่งปันส่งต่อความมั่งคั่งสร้างชีวิตให้มั่นคงแบบยั่งยืน มุ่งมั่น ยกระดับธุรกิจเครือข่ายให้ขยายอย่างกว้างไกลสามารถดำเนินธุรกิจได้ทุกไลฟ์สไตล์ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ธุรกิจอิสระไร้ข้อจำกัด ธุรกิจ TB micro มีความสมบูรณ์แบบทุกด้านสถานที่ที่เป็นอาคารของตนเองพร้อมอำนวยความสะดวกและให้บริการการตลาดที่พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เตรียมสร้างอาคารแห่งใหม่ศูนย์ประชุมอันยิ่งใหญ่ TB micro อะคาเดมี่ เพื่อสอดรับระบบการเรียนรู้ทางธุรกิจ Training System มุ่งหวังให้เกิดนักธุรกิจที่เปี่ยมด้วยศักยภาพประสบความสำเร็จ มั่นคงด้วยการบริหารการเงินอย่างเป็นระบบ การจดทะเบียนบริษัทแผนการตลาดที่มีการตรวจสอบและรับรองอย่างถูกต้อง แผนการตลาดที่มีความยุติธรรมคำนวณผลรวดเร็วแม่นยำรับรายได้ตรงเวลา การดำเนินธุรกิจภายใต้คุณธรรมพร้อมทีมนักบริหารมืออาชีพ มั่นใจเราคัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับพรีเมียม ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ตอบสนองทุกความต้องการ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ผลิตภัณฑ์ของใช้และอีกมากมาย นี่คือโอกาสครั้งสำคัญ อันยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ ความสุขที่เหนือกว่า ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นจริง ในชีวิตคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะเริ่มมาร่วมกันกับพวกเรา TB Micro